เสร็จบ่าวต้องแล้วนะครับเนาะ สำหรับคลื่นสิบห้าหัวครับผมไอ้เว้าผิด คลื่นสิบห้าลักครับผม นี่ครับบรรยากาศไม้พี่น้อง เนี่ยครับพ่อเดินก็จะปลูกต้นยูคาน้อยพอดีพี่น้อง นะครับ เดินกำลังเหมาะเลยพี่น้องนี่ครับทำเลเนาะครับเนาะนี่ครับปลายูคาครับผม ปลายูคานี่แหละครับ ปลายูคาครับนกเขานี่คือกันแห้งพี่น้อง บ่าวต้องกสิปักเดินนี่แหละ จังได้ก็ให้พี่ให้น้องมารอลุ้นรอชมเนาะครับเนาะ อ่าอยู่นี่มีไหมเขาบอกว่านกนกแถวนี้ อ่า เสี้ยนพะเนียดเขาเจ้ามาต่อเป็นต่อเกือบทุกตัวครับพี่น้องนะครับ ไม้แต่ละไม้ก็คือแต่ละอาวแต่หม่องแต่ละบอนเนาะพี่น้องเนาะ หม่องเป็นนกเป็นต่อกับเป็นตองสิเนาะครับพี่น้องอันนี้ก็สิมาต่อ นะครับเดินทำเลเนาะครับเนาะนี่ครับ ครับผมเกษตรบ่าวต้องแล้วนะครับเนาะ สำหรับคลื่นสิบห้าหัวครับผมไอ้เว้าผิด คลื่นสิบห้าหลักครับผมสำหรับบ่าวต้องนะครับเนาะ คลื่นหมานบ่าวต้องจัด ครับผม ได้สวยๆเนาะครับเนาะ นะครับ สำหรับคลื่นหมานบ่าวต้องพี่น้อง ก่อนจบคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปพี่น้อง สวัสดีครับ